สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบิร์ดนะครับพี่น้อง ขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผม ปีห้า ปักหมุด ขออนุญาต ปักหมุดแล้วนะครับผมเอาพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่เข้ากลุ่มนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมมืออื่นไลฟ์สดพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าพอกันโคราชนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมเข้ากลุ่มปิดนะครับผมมือไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อ มืออื่นมีไลฟ์หวัดดีบาเบิร์ดหวัดดีครับผมหวัดดีพี่น้องย่ำแรงครับผมมื้อนี้ครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านขุมคำพี่น้องพี่น้องตำบลบุสูงครับพี่น้องอำเภอวังหินพี่น้องศรีสะเกษขึ้นนี่พบพอกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้หนางานครับผมสาดเสื้อเต็มหนาห้านแล้วพี่น้อง สาดเต็มหนาห้านแล้วครับผมเข้าไปรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีจ้า นี่พี่น้องบรรยากาศในงานตอนนี้ครับผมทางเจ้าหน้าที่ทีมงานเพิ่นนะครับผมให้พี่น้องเขาออกไปซื้อบัตรอยู่ครับผมตอนนี้เบื้องจากศาสตร์นาห้านแล้วพี่น้อง เครื่องเดินวัดแล้วครับผม ดีใจจังอีหลากลับสู่เวทีแล้วใช่ครับผมพี่น้องมือแรกพอๆกับน้องอาอายเด้อ อีหลาหน่อยกลับมาแล้วครับผมสวัสดีพี่เมียทุกคนครับ สวัสดีน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมแม่แชร์ให้เราจากขอบพระคุณนะครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องยางเลาะเบิ้งบรรยากาศกันแล้วกันครับผมเมื่อนี้ทีมงานหมอลำเข้าเขาหลังหานไว้นะครับผมเข้าหลังเวทีไว้นะครับผมน่าจะ เต็มหลังหานแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องยางเลาะเบิ้งจะเข้านะครับผม แม่รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบาเบิร์ดปากหมดให้เราเรียบร้อยบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทพบพอกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดพรุ่งนี้นะจ้านะจ้า
จุ
นี่ล่ะผมบรรยากาศหน้างานเฮา น้องไอมาทำงานหรือยังจ้า
เสียงจากเวทีทำการแสดงสด หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเป็นแฟนครับ
มาแล้วครับ มื้อนี้อีหลามาแล้วครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปในอารามตรงนี้ด้วยก็แล้วกันครับ
คิดถึงน้องไอมากเลยครับผม
กราบสวัสดีไปยังทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่ นำโดยคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่ทีมงานอบต
อีหลาหน่อยมาบอมาครับผมวันนี้อีหลาหน่อยมาเด้อ
ท่านนายกท่าน อบตรวมไปถึงคณะกรรมการการจัดงานทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกนาย กราบสวัสดีไปยังพี่น้อง
วันนี้ลำเรื่องอะไรคะ
บ้านผมข้ามกับผมพี่น้องอำเภอพุสูงพี่น้องอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
มื่อนี้ลำเรื่องง่ามตาครับผม
เมื่อนี้ที่เห็นลูกหลานของเราเสียงลงผู้สปอร์ต
อันนี้อาจารย์นตีห้อพี่น้อง
เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับงานที่ใหญ่ที่จัดมาสามสิบแปดปี
อันนี้อาจารย์นตีด้วยครับผมเนี่ย นี่ครับ
นะครับปีนี้ปีที่สามสิบแปด
อาจารย์นตีกำลังเตรียมของพี่น้อง
ลูกหลานของเราเสียงลงผู้สปอร์ตร่วมกันที่หัก
ที่อาจารย์นตีกำลังเตรียมของมื่อนี้ลำเรื่องง่ามตาด้วยพี่น้องเด้อวันนี้ลำเรื่องอรเอ็น
แต่กับที่ รวมถึงของ ที่สถานของแดง
ง่ามตานะครับผมอิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเพนี่พี่น้อง
ก็เป็นขอบคุณที่เพียง หรือว่าเป็นเกียรติ
อันนี้อาจารย์นตีเฮากำลังเตรียมความพร้อมพี่น้อง
ให้โอกาสผู้ลูกหลานนะครับตอนมา
กำลังเตรียมของนะครับผมแชร์แล้วจ้าสวัสดีพี่อ้อนนะครับ
คุย รับใส่พี่น้องให้เป็นอีกทีหนึ่ง
อันนี้พระเอกมาเหรอพี่น้องพระเอกเอกต้านะครับผมสวัสดีจ้า
จากการสร้าง ผมว่าทุกสมัยก่อน
ทักทายพี่น้องทางบ้านนะจ้า
ได้สามารถโชคดีบนเวทีแห่งนี้โดยคุณอลังการโชว์พร้อมกับ ทีมงานแดนเซอร์กว่าสามสิบล้นเวทีครับ
ครับหอมแดง บ้านคุ้มค่ำ
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเสียงที่ออกใจ
ตำบลบุสูง
มาตรฐานงานเพลงโน้ตสากล
แมน ครับ
แสงสีบนเวทีแห่งนี้สวยๆพี่น้องได้เห็นตั้งแต่หลายสิบกิโลครับ
เอามาว่าดิแท้ อืม
กับทีมงานอาจารย์ยากคอมพิวเตอร์ดีไซน์เสียงลมพลังในวันนี้ครับชาวเอซีใหญ่บนเวทีงานประชาสองอากาศของประกาศผลิต
ครับ ครับผม ครับแมนครับผม มีอะไรอย่างให้ชมภายในงานมาเด้อพี่น้อง
ความสูง
แมนครับผมตอนนี้สายกระเตรียมนาห้านแล้วพี่น้องมาเด้อ
ติดนางเอกนางเอกประมาณ
แมนครับผมและสมือ
นางเอกที่มากความสามารถเป็นตัว
ครับ ครับผมขอบคุณครับผมเขากลุ่มนะพี่น้องเด้อเขากลุ่มนะครับผมอันนี้บรรยากาศหลังหาดสวัสดีพี่อ้อนนะครับผมพี่อ้อนทำไมบ่าวเบิร์ดตอบตอบกับคอมเมนต์พี่อ้อนไม่ได้เลยอ่ะ
ก็
อยู่ที่หน้าเพจบ่าวเบิร์ดนะเวลาพี่อ้อนมาตอบอ่ะ เวลาพี่อ้อนมาแสดงความคิดเห็นบ่าวเบิร์ดไม่สามารถตอบกลับได้เลยกดได้แต่ความรู้สึกแต่ว่าเขาบ่สามารถที่จะตอบกลับเป็นข้อความได้ไหม มันจะขึ้นคำว่าซ่อนเลยอ่ะทำไมอ่ะ สู้ๆครับสวัสดีพ่ออาลีด้วยนะจ๊ะ มือเหรียญอยู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านขุมคำนะครับผมตำบลบุสูงอำเภอวังหินพี่น้องศรีสะเกษครับผมคารวะข้อมูลข้อมูลซื้อพี่น้องบัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมเจ้าภาพเพิ่นเก็บบัตรเด้อพี่น้องเด้อเป็นงานหอมแดงนะครับผมภายในงานนะครับผมมีหลายอย่างให้พี่น้องได้รับชมกันพี่น้องคือนี่คุมแทนแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็นในส่วนของเต็นท์พระพี่น้องหานพระเฮา อันนี้เป็นเต็นท์คอตูมรถศิลปินนะครับผมรถบ้านพี่น้องอันนี้พระเอกปองตัวเนี้ย
พี่น้องจากหลายๆจังหวัด
พระเอกปองนี่ได้ยังกินเนาะ
หลายหลายๆกองหลายกอง
ปิ้งไก่พี่น้อง
เทศกาลของแกพี่น้องจาก
ครับผม
บ้านเฮาได้เดินทางไปทำงานนะครับอยู่ทางอื่น
อันนี้ก็เต้นคอตุ่มพี่น้อง
ถือว่า
น้องอายถึงงานหรือยังจ้า ยังยังไม่ทราบเลยครับผม
มาสองภาคถือว่าในปี
อันนี้เต้นคอตุ่มพี่น้องอันนี้พระเอกแม็กตอนนี้พี่น้องพระเอกแม็กนวพลครับผมนี่มาหอดแล้วพี่น้องอาทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับผม ครับ
กินแรงไป
ครับผม
อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
ครับน้าน้อมแดงครับผม
ปีที่แล้วคนหลายๆนี่
คนหลายอีหลีปีกายนี่เมียน โอ้ยอย่าฝ่าว่าอย่าฝ่าว่าอย่าบอกคำนี้ เดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกิด คือยังปีกาย งานหอมแดงหรือเปล่าครับใช่ครับผมงานหอมแดงเอาพี่อันนี้พี่คนนี้ต้นนี้เพิ่นซื้อว่าอย่างว่าพี่พี่ยังนี่ล่ะ พี่อะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้ พี่อย่างว่าเนาะเพิ่นซื้อว่าอย่างเนาะเพิ่นเคยอยู่น้ำห้องนี่ล่ะจำไม่ได้สวัสดีด้วยนะจ๊ะ แม่กับผมคิดว่าน่าจะไลให้เก่ามื้อนี้ ครับผม เหมือนมีเหมือนมีกลุ่มปิดครับผมเชิญพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับผม บัตรร้อยยี่สิบเก้าครับ ครับแม่เขาหยุดหลายมือเลย แม่ ครับผม ครับผมเจอกันครับผม วันนี้สาวน้อยมาแล้วพี่เบิร์ดไม่เหงาแล้วใช่ครับผมมีแต่คนหล่อๆขอบพระคุณนะครับผมกีฬามากครับผม มันเป็นหยังหลักพี่คือบ่ได้เฮ็ดหยังพี่ละว่าอยู่ว่าเบิร์ดบ่บ่บ่ตอบคอมเมนต์ เบิร์ดไม่ทราบเหมือนกันพี่อ้อนเวลาพี่อ้อนมาเมนเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดกดได้แค่หัวเราะแบบว่ากดได้เฉพาะความรู้สึกแต่ว่าไม่สามารถตอบกลับคอมเมนต์เป็นข้อความได้เลยมันจะขึ้นว่าถูกใจแล้วก็เข้ามาซ่อนอ่ะมันมีไม่มีคำว่าข้อความคำว่าตอบกลับเลยเด้ เบิร์ดก็เลยไม่ได้ตอบกลับพี่อ่อนจ้าเถื่อ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศหลังหานเฮาสวัสดีพ่ออลิสสวัสดีพี่หญิงปาล์มด้วยนะจ๊ะ อันนี้พี่น้องโคตรโศกเข้าไปค้ำคิงครับผมกำลังทักทายพี่น้องหนาหานอยู่พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างมือจะเข้านะครับผม
ไปสามารถไปกดติดตามกันได้ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับรวมไปถึงไปกดติดตามครับเฟซบุ๊กแฟนเพจช่อง
ครับ
ยูทูบ เฟซบุ๊กของศิลปินพระเอกนางเอกเข้านะครับแสดงอยู่ใส มีคิวงานอยู่หม่องไหนพี่น้องก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ครับคิวงานยังมีอีกเยอะนะครับพี่น้องที่ออกเข้าไป
สวัสดีแม่อ้อยด้วยนะครับผมสวัสดีลูกเบิร์ดแม่คอยกลุ่มปิดแล้วลูกเจอกันในกลุ่มพรุ่งนี้นะครับแม่
สามารถเรียกเรียกหาลูกหลานกันได้ นอกเหนือจากเวทีคอนเสิร์ตแห่งนี้แล้วนะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับจะยังมี
คิดถึงหน้าห้านแล้วแขนทั้งอยู่โอ้ยเศร้าไว้ไว้เด้อเอ้ย
คอนเสิร์ตนะครับ เป็นรูปแบบของรถแห่พี่น้องครับรถแห่หน่วยที่หนึ่งและหน่วยที่สองไว้บริการพี่บริการน้องไว้ให้พี่น้องได้
รีบหายนะจ๊ะมาม่วนจอยกันหน้าห้านนะจ๊ะ วันที่สามสิบเอ็ดเจอกันครับเจอกันนะครับสามสิบเอ็ด
เรียกใส่เรียกหาพี่น้องทั้งงานหน่อยงานใหญ่อยากได้ผู้ลูกผู้หลานไปแสดง
อีละอาอายมาไหมมาครับผม
อยากได้ผู้ลูกผู้หลานไปแสดง
ไปเล่นอยู่ไสนอ
พี่น้องก็สามารถ
เมื่อนี้ครับวัดบ้านขุมคำตำบลบูสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง
ติดต่อสอบถามทีมงานของเขาก็ได้ครับ ฝากทุกๆชิ้นงานทุกๆผลผลิต
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
คนไทยแห่งนี้ไปได้ออกอกออกใจอีก